ครับ พบกันอีกแล้วครับกับช่องรถยนต์มือ 2 เพื่อคุณครับผมปิ๊กครับฝ่ายขายรถยนต์มือ 2 บริษัทรถดีเด็ดออโต้จำกัดนะ เดี๋ยววันนี้ผมพามาดูนะนี่ด้านหลังครับ Honda ครับ Civic 1.8 รุ่น EL นะเกียร์ออโต้ครับปี 2018 นะเดี๋ยวไปดูกันเลยครับผมสำหรับรถยนต์คันนี้นะครับเป็น ยี่ห้อ Honda นะรุ่น Civic เครื่อง 1.8 ครับรุ่น EL เกียร์ออโต้นะ สีเทาดำครับผมนะเป็นรถยนต์หมดสัญญาเช่าเช่นเคยนะผมพาดูรอบๆก่อนนะ รถยนต์เป็นปี 2018 นะครับนี่ สีเทาดำ ด้านในนะครับ รถมีอยู่2คันนะนี่เห็นไหมฮะเป็นสีเทาดำเหมือนกันเลยนะเดี๋ยวผมให้ดูทีละคันนะ เป็นปุ่มพุชสตาร์ทนะครับนี่เลขไมล์นะ127,167 กิโลเมตรครับผมพวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชันครับ เป็นเกียร์ออโต้นะมีปุ่ม เบรกมือนะเป็นไฟฟ้านะครับนี่ นะ ระบบแอร์ครับวิทยุนะเป็นทัชสกรีน ภายในนะครับเป็น two-tone นะคอนโซลเป็นสีดำนะครับเบาะเป็นสีครีมนะนี่ เห็นไหม เป็นเบาะหนังครับผมนะสีครีมนะ กระจกปรับไฟฟ้าครับ central lock นะ กระจก มองข้างก็พับไฟฟ้านะนี่ เบาะปรับไฟฟ้าครับผมนะฝั่งคนขับ ตัวนี้เป็นด้านหลังนะนี่ ด้านหลังก็เป็นสีครีมเช่นกัน ผมพาดูห้องเครื่องนะ ตัวนี้เป็นภายในห้องเครื่องนะครับนี่เลย เดิมๆนะครับยังไม่มีชนหนักนะนี่ ตัวเครื่องก็ยังเงียบอยู่นะ ตัวด้านท้ายก็เป็นไฟฟ้านะครับเปิดไฟฟ้า นะครับนี่ฮะฝั่งท้ายนี่น็อตยังไม่ขยับเลยนะ รถยังสวยอยู่เลย ภายในห้องสัมภาระครับนะยาแนวเดิมนะมียางอะไหล่ให้พร้อมครบเลยนะ สำหรับรถยนต์คันนี้นะครับราคาตั้งอยู่ที่นะ609,000 บาทนะครับผมนะ609,000 บาท อีกคันนึงนะสำหรับคันนี้นะเดี๋ยวผมพาดูเลย รอบๆก่อนนะ เหมือนกันนะเหมือนกันหมดเลยนะ เป็นรุ่นเดียวกัน EL 1800 เกียร์ออโต้นะครับ Civic สีเทาดำนะเป็นรถยนต์หมดสัญญาเช่าเหมือนกันเลย ผมพาดูด้านในนะ เหมือนกันนะครับด้านในก็เป็นเหมือนกันหมดนะ push start นะเลขไมล์นะครับคันนี้ 158,739 กิโลเมตรนะพวงมาลัย multifunction นะครับ เกียร์ออโต้นะเบรกมือไฟฟ้าครับ ระบบแอร์ออโต้นะ หน้าจอ touch screen ภายในเป็น two-tone เหมือนกันนะนี่เห็นไหมสีดำนะเบาะหนังเป็นสีครีมครับผม เบาะปรับไฟฟ้าครับ กระจกไฟฟ้า central lock ครับพับ ไฟฟ้านะ ด้านหลังครับ เหมือนกันนะครับสองคันเหมือนกันเลยนะครับต่างแค่เลขไมล์เท่านั้นนะ ห้องเครื่องนะครับ คานนะ ตัวคานนะตัวเครื่องนะครับ พาไปดูด้านหลังนะ ห้องสัมภาระ ท้าย นี่ฝาท้ายนะฝาท้ายก็น็อตยังเดิมเหมือนกันนะทั้งสองคันนี่เดิมๆเลยนะ ยางอะไหล่ครับนะนี่ ยาแนวเดิมครับนะไม่มีชนหนักนะครับ กล้องท้ายนะ มีกล้องถอยให้เหมือนกันนะทั้งคู่เลยนะทั้งสองคันเลยครับ สำหรับคันนี้นะครับคันนี้ราคาถูกกว่านะไมล์เยอะกว่าคันนี้ราคาอยู่ที่ 599,000 บาทครับผมนะรถสีเดียวกันนะครับต่างแค่เลขไมล์นะราคาต่างกัน 10,000 บาท คันนี้609,000ครับส่วนคันนี้นะ 599,000 บาทเท่านั้นเองนะ ประมาณนี้ครับผมสำหรับรถยนต์ Honda Civic 1.8 EL Auto ครับผม ครับสำหรับท่านที่กำลังมองหานะรถยนต์ Honda นะ Civic ครับเครื่อง 1.8 รุ่น EL นะเกียร์ออโต้ครับผมนะสองคันนี้นะเป็นปี 2018 นะครับผมนะราคาก็ ต่างกันอยู่ 10,000 บาทนะครับคันนี้นะ 609,000 บาทนะครับส่วนคันนู้นจะ 599,000 บาทนะสเปคเดียวกันนะครับต่างกันแค่เลขไมล์นะก็ใครที่สนใจก็สะดวกเข้ามาดูรถได้นะครับผมอยู่ที่บางพลีนะสมุทรปราการครับผมนะ สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ